ไก่เนี่ยเอาใส่เลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดาแฟมิลี่นะคะ
แล้วก็ใส่ในกระเป๋าไว้ อืมขวดนี้
ก็มี เอฟ ซี มาทักนะคะ เขาบอกว่าเขาจำได้ทุกช่องนะคะเขาดูอยู่นะคะเนาะ
ค่ะพี่น้อง ใช่ค่ะตรง
เขาเป็นคุณครูแต่เกษียณแล้วนะคะ
อ๋อเอออาจารย์หนูซื้อนี้ที่ที่เซเว่นค่ะเดี๋ยวนี้เซเว่นก็มีอาหารเจขายไม่อด
กับข้าวอร่อยมากค่ะ
โอ้อย่างเดียวก็ไม่กินหมดเลยค่ะอาจารย์สองห่อ
โดยเฉพาะส้มตำนะคะ
ข้าวเหนียวห่อโอ้อิ่ม
ส้มตำปูปลาร้า
หาไม่ยากค่ะแดงหาง่าย
อื มดูสีสัน
บางทีเราก็สั่ง
กินลายเลย
ผัดเจได้เลย
เรามาดูแม่พีนะ แล้วปิดแล้วเหรอ
ตอนนี้
นะดู
คือ
ลุงก็ดูแม่พีกันนะ
ทุกคนยกธงขาวกันหมดแล้วก็เลยบอกว่าแม่พี
ค่ะ
เก็บงาน
เก็บงาน
แต่มองดูแล้วพี่เหน่งจะไหวไหมเนี่ยเยอะมากเลยเก็บหมดไหม
แม่บี
กินเต็มเต็มเลยอ่ะ
แม่บีเป็นคนที่เก็บงานเรียบทุกอย่างเลยนะแม้กระทั่งจานอ่ะหายไปไหน
เหรอ
อ่ะหายไป
อ่ะแม่ดาเก็บเรียบแล้วค่ะ
งานดีอ่ะ
อ๋อแม่ดากินแล้ว
โอ้โห
ค่ะ
ถ้าถ้าเก็บเก็บงานหมดทุก
เออ
ทุกอย่างไม่สงสัย ต้องให้ลุงจอดระหว่างทางตลอดทาง
ต้องต้องห่อไหมคะห่อ
ไม่ไม่ค่ะ
โอ้ยปลาเหลือนะตักให้หน่อย
ห่อไหม
ไม่
เลย
ถ้า
ห่อ
ปลาเหลือ
ถ้าเกิดมันแตกในรถนี่กลิ่นกระจายเลยนะ
ไม่เอาอ่ะ เก็บที่เก็บได้
อะ
อร่อยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวดู
อร่อยไหม
ดู
อร่อยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูคนเก็บ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
งานก่อน
อันนี้คือลีลา
อร่อยมากค่ะ
ดูคนเก็บงาน
อร่อยไหม
อันนี้คือเผ็ดมาก
อิ่มจัง
อันนี้คือเผ็ดมากแม่ก็ต้อง
อิ่มจัง
อิ่มจังค่ะ
สูสี
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 พูดไม่พูด
ตัง อิ่มอิ่มจัง
ไม่พูด
ไม่พูดคำท้าย
อิ่มจัง
ไม่พูด
คือกินเผ็ดมากต้องใช้วิธีแก้เผ็ดด้วยการ
อิ่มจัง
ไม่อันนั้นลงคลิป
ทาไอติมใส่ริมฝีปากนะทุกคน
มันยิ่งเผ็ด
เรียบแซ่บ
แล้วทำไมเขาได้กินปู
เลยลูก
เอา ทำไมอยากกินปู
โต๊ะโต๊ะนี้ทำไมมีปู
ฮะ
กับข้าวอร่อยมากค่ะ ทุกอย่างนะคะ
ลุงจิมไม่มีปูเหรอ
ป้าป้าแม่พีเก็บงานอยู่
เก็บงาน
อ๋อใส่ถุงหน่อยเด้อ
ถ้าพูดเก็บงานตำตำปลาร้าอย่างจานที่สามนะ
ข้าวเหนียวเหลือเหรอ
ป้าห้ามห่อนะเดี๋ยวแตกในรถกระจายเลย
ค่ะ
กินกินไม่ห่อ
เอาไปเลยค่ะพ่อเอาไปเลย
มีอะไรข้างใน
ไก่แม่พีห่อให้
โอ้โหเจอแล้วครับกินแล้วห่อ
ใครบอกที่หรอ
กินแล้วห่อครับ
เพราะว่าทุกคนหยุดกันหมดแล้วแม่พีขออนุญาตใช้นะคะตะเกียบสองตะเกียบของแม่พีนะคะ
โอ้ย
เพราะว่าพี่เหน่งรู้ไหม
ครับ
คิดถึงเนี่ยข้าวเหนียวส้มตำเนี่ย สองวันใช่ไหมเราไป ไม่ได้กินข้าวเหนียวส้มตำละ
ใช่
กินแต่ข้าวสวย หายแล้ว
ไม่ อีกอย่างหนึ่ง
แล้วเหรอจากไอติม
ปูที่บ้านเรามันไม่มีเนาะปูแบบนี้นะมันมีแต่ปูอ่ะปูนา ปูหิน ถ้าปูทะเลนี้มันจะหายาก
เดี๋ยวนี้กำลังใจขอบคุณทุกคนนะ ก็ต้องการกำลังโหวตนะเนี่ย
ตำโถยังไม่แซ่บไม่ใส่ถุงกินไม่ได้เลย
ฮะ
เรื่องอะไร
คลิปคลิปเมื่อกี้แสนสามห้าหมื่น เอฟ ซี บอกว่าซื้อมาฝากพี่สักต้นสิ ต้นหนึ่งหมื่นสาม
อ๋อ
คอมเมนต์
มัน หนูก็ยังลุกมาแสนสามไปดูก่อนนะว่ะ
ลุงก็บอกว่าแค่หนึ่งหมื่นสามเองค่ะหยอกหยอก
หมาไม่กันไง
อะไรอะไร
ไม่ก็หนูบอกให้
แม่แม่หน่อยลูก
ครูแบบว่าอยากให้ทุกคนลุกไปถ่ายคลิปแสนสาม
มาสู้ๆแม่แม่หน่อย
แต่ไม่มีใคร
คนดูแสนสามเลยเหรอ
โมเมน
นู่นหมื่นสามพัน
ไม่ใช่แสนสามหนึ่งหมื่นก็
อ๋อ
ก็แบบว่า
ก็ไม่ใหญ่เท่าเขานะ
แบบอยากให้ทุกคนลุกไปถ่ายคลิปแต่ว่ามันไม่มีใครลุกไปก็คงไม่เชื่อมั้ง
แอนเขา แอนเขากระตุ้น
มีแม่พี่คนเดียว
แอนเขากระตุ้นเขา
หนู หนูดึงแม่พี่ไปถ่ายคลิปได้
เขาไม่เคยเห็นนะตั้งแต่เกิด
แม่เยอะมากเลยค่ะ
โอ้ไม่เอาครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับคุณแม่
เอาแล้วคนดู
อุ้ย
คนจ่ายแล้วตอนนี้
ไม่ดูมีพี่นาทีบอกพี่เนี่ย
อุ้ย กับข้าวมื้อนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงแล้วนะคะ
เสียดายอ่ะ เสียดาย
มาเดี๋ยวแม่พีก็กินต่อ
ว่าเขาบอกว่า
ไม่ หนูไม่ได้ถ่าย
มันมีเกมความไหม วันนี้บอกให้เลี้ยงนะเมื่อวานได้ที่
เขาไม่ให้ถ่ายแล้ว อะ
เลี้ยง
อะไรนะ
กลัวเหมือนยานะ
มันมัน
ถ่าย
มีน้ำใจให้ครับถ่ายนะ มาเยี่ยมมายามมึงเลยจะเพื่อกับเพิ่นใจจะเพื่อเนี่ย
ไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำ
เข้ามาแล้วค่ะ
แสดงว่า เราเคยเห็นแกมาก่อน
ใช่ค่ะป้า เออแกเคยเห็นพี่ไทยบ้านนอกครั้งหนึ่ง
เต็มที่ออก ออกอาชีพค่ะ
ใจดีมากนะคะ เขาบอกว่ามาถึงมาถึงที่แล้วเขาขอเลี้ยงมื้อนึงค่ะ
เย็นเย็นเย็น
ใครบอก
มา
กับข้าวก็หมดทุกอย่างนะคะเนาะ
ใครบอก ติ๊กตอกก่อนไปเต้นได้ก่อนสองร้อยเนี่ย
บอกไม่ได้บอกเลี้ยงเที่ยงเราเลี้ยงเย็น
บอกว่าส้มตำอร่อยมากค่ะ ตับปูปลาร้านะคะอันนี้อันนี้จะเป็นต้มยำปลานะคะ อ่าน้องพลอยไปไหนแล้วล่ะน้องพลอย ไปซะแล้วน้องพลอย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ